เฮ้ย กระเป๋าเป็นไรปะเนี่ย นี่นะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ ที่คุณลูกค้าอยากดูรีวิวจริงๆนะ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปถ่ายให้ดูเลยนะครับ ว่างานจริงของตัวนี้เป็นยังไง อ่ะ มาดูพรีเซนเตอร์เราจ้างมาจากเกาหลีนะครับ ตัวนี้ อ้าวลองถ่ายให้ดูหน่อย เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าสะพายหน่อยสะพายหน่อย อ่ะ หนึ่ง สอง ไอเคเคหนึ่ง เฮ้ย กระเป๋าเป็นไรปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋ามีของกระเป๋ามีของ
เฮ้ย เชี่ยแล้ว
หายแล้วเปียกหมดแล้วมั้ง
เชี่ยแล้วโอ้โห
มีของเหรอวะ ปลดปลดออกปลดออกปลดออก
กระเป๋าเป็นไรปะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยโอ้โห ไม่มีตกใจหมดเลย
อ๋อลืมกระเป๋ามันกันน้ำ
มันมีดันทรง
เออมันไม่มีของแต่มันมีดันฟงไง
เฮ้ย แล้วมันข้างในมันไม่เปียกเลยพี่
เอากระเป๋ามันกันน้ำพี่ก็ลืมกระเป๋ามันกันน้ำไงกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
ใช่เหรอ เออดีว่ะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวนี้คอลเลคชันเอ้ย
ตกใจหมดเราก็กลัวของเป็นอะไร
พี่แล้วมันเหมาะกับสายเข้าป่าปะ
โอ้ยนี่มันเหมาะกับสายเดินทางออกทริปอยู่แล้วกระเป๋าพวกเนี้ย
มันมีกี่ลิตรบ้างมาเลยพี่
อันนี้ถ้ากระเป๋ารุ่นนี้นะศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดจะมีสี่สิบลิตรกับหกสิบหกลิตร
หกสิบลิตรอ่ะสี่สิบลิตรเท่าไหร่พี่ตอนนี้ราคา
สี่สิบลิตรราคาอยู่ประมาณพันนิดๆครับผมอ่า
อ่าแล้วผมบอกให้นะ ในไลฟ์จะมีราคาโปรโมชั่นด้วยโอ้โห
โอ้โห
แบบจัดเต็มให้เลยนะแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรชัวร์นะ
ได้ครับ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อ่าอันนี้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าโอเค
อ่าไม่เป็นไรนะ อ่าโอเค อ่าโอเค เดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะมีวาล์วให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยวาล์วมันสวยมากเลยนะ เวลาเรา เวลาเราของเต็มเนี่ยพี่นะ เราต้องรีดออกไปปุ๊บ ทรงมันทรงมันจะสวยเลยนะครับ เป็นเขียวขี้ม้าตัวนี้ แล้วพอเปิดมาเอ้ย โอ้โห เปียกซ้ำสอง มีอะไรอีกไหมเนี่ย
โห ไม่มีไม่มีโหกระเป๋า
ไม่มีไม่มีเปียกสักแอะพี่
กระเป๋ากันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
เราการันตีนะ
ใช่ครับผมอ่าโอเคนะ
โอเคนะ นี่นะ โอเคนะ จบนะเอาไป
กระเป๋าไม่
ไม่ขายแล้ว ไปจบ